สวัสดีค่ะ วันนี้ มาพบกับ Pla Is Fish อีกแล้วนะคะ วันนี้ปลา พาเพื่อนๆและทุกๆท่านนะคะ มาทำอะไรกันดีกว่า นี่ต้นมะนาวใช่ไหม สืบต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับต้นมะนาวกับมะนาวตาฮิติของปลานะคะ ที่ปลาปลูกไว้ที่บ้าน ซึ่งก็มีอยู่ต้นเดียวนี่แหละนะ แล้วลูก มันแก่เก็บได้แล้วค่ะ คือลูกมันเก็บได้แล้วเนี่ย อย่างเงี้ยเก็บได้แล้วนะ เดี๋ยวมันร่วง แล้วทีนี้ทานไม่ทันใช่ไหม ปาก็จะ พามาเก็บมะนาวแล้วเอาไป ทำอะไรต่อเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะ ก็หลังจากเก็บมะนาวมาแล้วนะคะ ก็คือ ปาก็จะมาแบ่งปันวิธีการถนอมมะนาวไว้ใช้ ให้ได้ยาวนานขึ้นนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะช่วงหน้าแล้งเนี่ยมะนาวแพงใช่ไหม ดังนั้นเราก็มีอยู่กับบ้านแล้วเราก็ทานไม่ทันนะคะ ก็เลยเอามาเก็บไว้ให้ได้อยู่นานๆหน่อยนะ ก็ เก็บมาทั้งหมด4ลูกนะคะ นี่นะ คือแบบ <laughs> อีทิ้งใหญ่มากอะ ใหญ่มากมายอะค่ะ ก็แต่ว่าปลาเนี่ย จะ เอา2ลูกนี้ถนอมโดยการ ห่อด้วยคลิงฟิล์มค่ะ หรือพลาสติกแรปอาหารนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะเก็บได้นานขึ้นนั่นเอง ไม่ต้องล้างเนาะ ปลาแค่เช็ดขี้ฝุ่นออก แล้วก็ ห่อนั่นเองนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ เนี่ย ก็ห่อให้มิดชิด ห่อให้มิดชิดนะคะ อันนี้ก็เป็นการเก็บได้นานขึ้นเนาะ นี่ก็เป็นการเก็บได้นานขึ้นอีกวิธีหนึ่งนะคะ เนี่ย แล้วก็เข้าช่องแช่ผักไว้นะคะ ทีนี้เอง ลูกนี้ปาไม่ห่อนะ เพราะว่าเอานี้เดี๋ยวใส่ช่องแช่ผักไว้ธรรมดา เพราะว่าเดี๋ยวก็ใช้ทำอาหาร และอีกวิธีหนึ่ง อันนี้วิธีนี้จะเก็บได้นาน นานมากมายค่ะ ยาวนานไปเลย ตลอดไปก็คือมะนาวล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ มา บีบน้ำออกค่ะ มาคั้นน้ำมาแหละ เนาะ โห คือลูกมันใหญ่นะ ถ้าเกิดว่า จะไม่มีแรงผ่า นะคะ แล้วก็ คั้นน้ำนะ น้ำเยอะมากเลยอ่ะ เราไม่มีที่คั้นส้มอะค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็จะเร็วนะ ก็ไม่ต้องบีบแรงมากนะ เดี๋ยวความขมของมะนาวมันลงไป ความขมจากเปลือกค่ะ คือเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าหนึ่งลูกนี้ ได้น้ำเยอะมาก น้ำกระเด็นออกมาข้างนอกอีกต่างหาก นี่มือเราสะอาดแล้วนะคะ ทำเอง ดังนั้น ไม่ได้ทำไม่ทานเองนะ ไม่ได้ขายก็ไม่ใส่ถุงมือ และอย่างมือล้างสะอาดเรียบร้อยดีค่ะ หอมมากเลย เป็นมะนาวที่แบบ น้ำเยอะหอม ทำอาหารอร่อย นี่นะคะ ล้างมือนิดนึง ก็ได้น้ำมะนาวมา นี่ เห็นไหม นี่นะคะ เสร็จแล้ว นี่คือวิธีที่เก็บน้ำมะนาวไว้ใช้ได้อย่างยาวนานแสนนานเลยนะคะ ก็คือ ใส่บล็อกแล้วก็แช่แข็งไว้นั่นเองนะคะ ก็คือ มีบล็อกทำน้ำแข็งอะแบบไหนก็ได้เนาะ ก็ทำใส่อย่างเงี้ย ทำไว้แล้วก็ แช่แข็งเก็บไว้คือแบบได้นานมากเลยนะ เดี๋ยวหั่นอีกลูกหนึ่ง ทีเนี้ย ไม่ต้องกลัวว่าหน้าแล้งแล้วมะนาวจะแพงจะอะไรเงี้ยนะคะ เราก็จะมีมะนาวทานตลอดไม่ต้องไปซื้อมะนาวแพงๆ เพราะช่วงหน้าแล้งเนี่ยเอาจริงๆมะนาวแป้นธรรมดาลูกเล็กๆอ่ะ ลูกตั้ง เท่าไหร่อ่ะ 5 บาทถึง7 บาท ใช่ไหม ยิ่งในเมืองนี่ ยิ่งแพงใหญ่เลย แล้วก็จะทำไว้แค่2ลูกพอ เก็บไว้ แล้วเดี๋ยวพอลูกอื่นๆที่ต้นมันแก่ก็จะมาทำเก็บไว้เหมือนกัน เพราะว่ายังไงก็ตามทานไม่ทันอยู่แล้วค่ะ เอ๊ะ ปารู้สึกว่าลูกนี้ปาจะเก็บมาเร็วเกินไปนะ เหมือนเปลือกเขายังหนาอยู่ พันธุ์นี้นี่ใครที่แบบว่าเป็นร้านเครื่องดื่มอะนะคะ ใช้พันธุ์นี้เนี่ยดีมากเลย น้ำเยอะลูกใหญ่ นี่เทใส่ ไม่ต้องเทให้เต็มมากนะเมื่อกี้ปลาเทซะล้นเลย เพราะว่าเวลาน้ำเขาแข็งอะ ของเหลวเวลาแข็งมันจะขยายตัวขึ้นไปนิดนึง ก็เผื่อพื้นที่ไว้เขาหน่อย นี่สองลูกก็ได้เกือบ เห็นไหมคะ ถ้าไอหลุมแรกๆปลาไม่ใส่สล้นนะ มันก็จะได้ หลุมเนี้ยมันก็จะเต็มเนาะ ไม่เป็นไร ช่างมัน ก็เนี่ยแล้วก็แช่แข็งไว้แล้วทีนี้ก็ พอจะใช้เมื่อไหร่ใช่ไหมก็ เอามาใช้ทีละก้อนสองก้อนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วออกมานะ คือรสชาติมัน เหมือนมะนาวสดๆเป๊ะเลยค่ะ เหมือนเป๊ะเลย นะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิป แบ่งปันวิธีถนอมมะนาวไว้ให้ ไว้เอามาใช้ได้นานๆนะคะ ไว้ใช้ช่วงฤดูมะนาวแพงอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งหน้าแล้งนี่แหละเป็นฤดูมะนาวแพงนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ มีอะไรแนะนำก็ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย